เขามาแล้ว เขาเป็นใครไม่มีใครทราบ รู้แต่ว่าวันนี้เขาจะมาให้โชคพี่น้อง เขาจะมาให้โชคให้หวย ให้พี่น้องรวยไปตามๆกัน สวัสดีครับ
ดีครับ
เป็นไหน สิบอกอยู่บ่งวดนี้
บอกไปแล้ว
โอ้ย บอกไปแล้วจั่งใดเดี๋ยวนี้ เฮาก็ทาย มันสิบอกตอนไหนเดี๋ยวนี้
61
61 มั่นใจบ่
มั่นใจ
มั่นใจแท้ติ
มั่นใจ
คันหาบ่ถืกเด้
หน้าแม่มันแล้ว
หัว เป็นไงกุมารทอง คิดฮอดน้องดาวบ่
บ่ เขาบ่ให้เปิดประเทศ
บ่ทันเปิดประเทศ มีวิชาอาคม <laughs> คือว่าลอยขวมน้ำไปโลด
ย้านแขกิน
<laughs> ย้านแขกิน เออ แม่นน่ะเนาะ เขาอาจจะว่าเป็นเขียดโม่ เขียดจะนาจั่งซี้ มันอาจสิกินได้เด้ คิดฮอดหลายบ่น้องดาว
หลายอยู่
หลายอยู่
แต่มาบ่ได้หรอก
มาบ่ได้
เขาบ่ให้เปิดประเทศอยู่
เป็นได สิฝากหยังไปหาน้องดาวบ่ ฝากความคิดฮอดไปหาน้องดาวบ่
ดาวเอ้ย มาเถอะ
มาเถอะ
อยู่หาแมงเหรอ
โอ้ยเนาะ มื้อนี้ใกล้วันศีลหรือวันศีลฝาด โอ้ย เต็มสูตรเลยมื้อนี้ นี่แหละสิพาไปหาปู่ชีผ้าขาว สิใส่ชุดนี้ไปแม่นบ่
นี่ก็ได้
ชุดนี้ก็ได้ <laughs> เอา สมมุติว่าถืกเลขรางวัลที่ 1 สิเอาไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
สิเอาไปเฮ็ดหยังเงิน 12 ล้านนี่
ซื้อรถเด้อ บางที
ซื้อรถ
เฮ็ดบ้าน
เฮ็ดบ้าน
หลังน้อย
ให้เมียน้อย
บ่ หลังน้อย
บ่ กินข้าวแล้วไป
ให้กิน
โอ้บ่ทันสัน <laughs> คิดว่าแนวอยากที่สุดนี่อยากหยัง
อยากกินได้เบิดก็แนวละ
บ่ คันสิเอาเมียนี่สิแต่งเขาหลายปานใด คันเอาเมียสมมุติน้องดาวบอกไปขอนี่สิแต่งหลายปานใด
บ่รู้
แล้วแต่เขาสิเอิ้น
เออเขาสิเอิ้น
เขาว่าเอาเท่าใดก็ให้ แต่ว่าน้องบีมาเด้กับน้องดาว
เอาเข้ามือแล้ว
ฮะ สมมุติว่าน้องดาวนี่ เขาขอค่าสินสอดนี่ค่าดองเขานี่50 ล้านเอาอยู่บ่
โอ้ยแพงโพด
แพงโพด เอาบ่หั่น
บ่เอาแล้ว เอาไปที่หยัง
โอ้ย เอาเขาผู้งาม
ผู้งามก็เฮ็ดหยังบ่ได้หรอก
ให้ผัวหาเลี้ยงคือเก่า <laughs> คิดฮอดบ่อดีตพาเขาไปปาลูกโป่ง ฮะ
ฮะ
<laughs> คิดฮอดอดีตบ่ พาเขาไปหาปาลูกโป่งกันนะ
บ่
เอ้ย มื้อนี้สิลงไปใส่เบ็ดบ่ คือเตรียมชุด
ใส่เบ็ดอีกชุดหนึ่ง
ใส่เบ็ดอีกชุดหนึ่ง กุมารทองคือกันนี่บ่
เออธรรมดา
บ่ หัวจุกคือบ่ใส่มื้อนี้ลืมติ
หัวจุกบ่ได้สีมาอยู่
บ่
เงินเบิดก่อน
โอ้โห แพงบ่นี่ชุดนี้
ฮะ
แพงบ่ชุดนี้
เกือบพันนั่นล่ะ
บู๊ เกือบพันก็ใส่มันต้องใส่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ล่ะ แนวเป็นคนบอกเลขบอกหวยเนาะแต่หลักกิโลเพิ่นก็ไหว้ได้ล่ะคันศักดิ์สิทธิ์คันบอกเลขถูก
ถือเขาเผาแล้ว
<laughs> แต่ว่าคันบอกบ่ถูกเพิ่นมาย้ายหม้องมึงเด้ เออ เอาฝากความคิดฮอด FC แหน่
ครับที่คอย FC กดมาในครับเด้อ
เออคันคิดฮอดอยากใส่
ฮอดนะใช่
กุมารทอง
กุมารทอง
ให้
กดติดตาม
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 เออคอมเมนต์มาหาแหน่
คอมเมนต์มาหาแหน่
นานหัวเราะให้เพิ่นคักๆ
อย่าลืม
<laughs>